กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 14 กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณหนุ่ยขอทบทวนงานต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บคะแนนนะลูกนะ เมื่อก่อนกลางภาคเนี่ยคุณหนุ่ยได้สอบเก็บคะแนนร้องเต้นไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมใครที่ยังไม่ได้ส่งคลิปสอบร้องเต้นอย่าลืมส่งมาด้วยนะคะ คลิปสอบทั้งหมด 20 คะแนนนะคะ แล้วก็เราจะมีคะแนนตบมือเคาะจังหวะอีก 10 คะแนนนะคะ คะแนนการฟังระดับเสียงโน้ต 10 คะแนน คะแนนการฟังลักษณะของเสียงนะคะ พี่นางฟ้าหมาป่ากระต่ายเต่านะคะ อีก 10 คะแนนแล้วก็คะแนนการเล่นคีย์บอร์ดนะคะ เด็กๆสามารถเล่นจากแอปพลิเคชัน Perfect Piano ได้เลยนะคะ อีก 20 คะแนนใครที่ขาดยังไม่ได้ส่งคะแนนส่วนไหนเนี่ยให้รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอน้องนะคะ แล้วให้ที่น้องทำกิจกรรมแล้วส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะเริ่มต้นกิจกรรมของสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาเข้าสู่กิจกรรมการขับร้องนะคะ ครูหนุ่ยมีเพลงใหม่มาให้เด็กๆฝึกขับร้องกันนะคะเราไปดูซิว่าเป็นเพลงอะไร เด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมการขับร้องนะคะ วันนี้ครูหนุ่ยมีเพลงใหม่มาให้เด็กๆฝึกขับร้องด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกร้องพร้อมพี่นางฟ้ากันเลยนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ เพลงของเรามาแล้วนะคะ ให้พี่นางฟ้าร้องก่อนแล้วเด็กๆร้องตามนะลูกนะ เตรียมตัวเลยค่ะ
N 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 A N T ant มดหมดทุกตัว
หนูร้องตามป้าย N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  A N T N หมดหมดทุกตัว
อย่ากลัวอย่ากลัว B A T bat ค้างคาวค้างคืน
ร้องตามลูก อย่ากลัวอย่ากลัว B A T bat ค้างคาวค้างคืน
P I G pig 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 หมูอยู่เล้ามัน
2 3 P I G pig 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 หมูอยู่เล้ามัน ฟังค่ะ
คุ้ยเคียทุกวัน H E N hen เห็นแล้วแม่ไก่
2 3 คุยเคลียร์ทุกวัน H E N hen เห็นแล้วแม่ไก่อีกรอบฟัง
N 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 A N T ant มดหมดทุกตัว
ร้องตามป้าย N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  A N T มดหมดทุกตัว
อย่ากลัวอย่ากลัว BAT bat ค้างคาวค้างคืน
2 3อย่ากลัวอย่ากลัว BAT bat ค้างคาวค้างคืน ฟัง
PIG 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 หมูอยู่เล้ามัน
2 3 PIG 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 หมูอยู่เล้ามัน
คุยเคียทุกวัน HEN เห็นเห็นแล้วแม่ไก่
2 3คุยเคียทุกวัน HEN เห็นเห็นแล้วแม่ไก่ จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงต่างๆ เพลงนี้เอ่ยถึงอะไรลูก เอ่ยถึงชื่อของสัตว์ต่างๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ANT ant มดนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก PIG pig หมูนะคะ แล้วก็ HAN hen แม่ไก่นั่นเอง BAT bat ค้างคาว ก่อนที่เราจะไป เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปร้องพร้อมๆกับเพลงกันเลยนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ
N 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 A N T N มดหมดทุกตัว อย่ากลัวอย่ากลัว B A T bat ค้างคาวค้างคืน P I G pig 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 หมูอยู่เล้ามัน คุยเคียทุกวัน H E N hen เห็นแล้วแม่ไก่ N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  A N T N มดหมดทุกตัว อย่ากลัวอย่ากลัว B A T bat ค้างคาวค้างคืน P I G pig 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 หมูอยู่เล้ามัน คุยเคียทุกวัน H E N เห็นเห็นแล้วแม่ไก่
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ไปฝึกขับร้องเพลงสัตว์ต่างๆกันไปแล้วนะคะ ต่อกิจกรรมต่อไปนะคะคุณหนุ่ยจะพาเด็กๆไปพบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีนะคะ เราจะไปทบทวนเพลงกัปตันน้อยกับโน้ตหรรษากันนะคะสำหรับเด็กๆหลายๆคนที่ยังไม่ได้ส่งคลิปสอบการเล่นคีย์บอร์ดเพลงกัปตันน้อยมาเดี๋ยวเราจะไปทบทวนกันเลยนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ เด็กๆร้องเพลงเลยนะคะ เตรียมตัว 1 2 3 มาขับเครื่องบิน
กันน้อยน้อยมาขับเครื่องบินกัน
สนุกทุกวันขับเครื่องบิน
ทุกวันขับเครื่องบินด้วยเสียงเพลง
ชวนโดเรมีค่ะ
ชวนโดเรมี
ฟาซอ
ฟาโซมาร้องเพลง
ชวนโดเรมีอีกรอบลูก
โดเรมี
เราปรบมือ ร้องเพลง 1 2 3 นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ นิ้วโป้ง อีกหนึ่งรอบนะคะ กัปตันตัวน้อยๆอีกหนึ่งครั้ง รอบที่2คุณหนุ่ยจะวางคอร์ด C ให้เด็กๆดูด้วยนะ ไป มาขับเครื่องบิน สนุกทุกวัน ขับเครื่องบิน ชวนโดเรมีค่ะ ฟาซอ ชวนโดเรมีลูก เราปรบมือ เตรียมตัวคอร์ด C พร้อมโดนะคะ 2 3 เริ่ม คอร์ด C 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 คอร์ด C
การวางมือเล่นบนแอป Perfect Piano ให้เด็กๆวางมือให้เหมือนกับที่เราเล่นคีย์บอร์ดเลยนะคะ ก็คือวางให้ครบ 5 นิ้วเลยค่ะเด็กๆ โดยนิ้วโป้งจะวางตำแหน่งของเสียงโด นิ้วชี้วางตำแหน่งของเสียงเร นิ้วกลางวางตำแหน่งของเสียงมี นิ้วนางวางตำแหน่งของเสียงฟา และนิ้วก้อยวางตำแหน่งของเสียงซอลนะคะ เราจะไม่ใช้นิ้วเดียวกดนะคะเด็กๆ พร้อมกันแล้ว เราไปเล่นเพลงกัปตันน้อยกับโน้ตหรรษาบนแอป Perfect Piano กันเลยค่ะเด็กๆ
กัปตันตัวน้อยน้อยมาขับเครื่องบินกัน สนุกทุกวันขับเครื่องบินด้วยเสียงเพลง ชวนโดเรมีฟาโซมาร้องเพลง ชวนโดเรมีฟาโซมาร้องเพลง เราตบมือบรรเลงร้องเพลงบนเครื่องบิน โดโดโด เรเรเร มีมีมีฟาฟาฟาโซโซโซ ฟาฟาฟา มีมีมี เรเรเร โดโดโด กัปตันตัวน้อยน้อยมาขับเครื่องบินกันสนุกทุกวันขับเครื่องบินด้วยเสียงเพลงฉันโดเรมีฟาโซมาร้องเพลงฉันโดเรมีฟาโซมาร้องเพลงเราตบมือบรรเลงร้องเพลงบนเครื่องบิน โดโดโด เรเรเร มีมีมีฟาฟาฟาโซโซโซ ฟาฟาฟา มีมีมี เรเรเร โดโดโด
เมื่อสักครู่นี้เราได้ทบทวนการบรรเลงเพลงกัปตันน้อยกับโน้ตหรรษานะคะ ทั้งการบรรเลงในคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็การบรรเลงใน เล่นในแอปพลิเคชัน Perfect Piano สำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้ส่งคลิปสอบการเล่นคีย์บอร์ดเพลงกัปตันน้อยนะคะ รบกวนให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปน้องเวลาน้องทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเด็กๆมีคีย์บอร์ดที่บ้านน้องสามารถ เล่นในคีย์บอร์ดของตัวเองได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่มีคีย์บอร์ดที่บ้านไม่เป็นไรเลยค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นผ่านแอปพลิเคชัน Perfect Piano นะคะ แล้วผู้ปกครองก็ถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่น้องกำลังทำกิจกรรมนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูด้วย เพราะว่าคะแนนการเล่นคีย์บอร์ดครูหนุ่ยให้ 20 คะแนนเลยนะคะ เราได้ทบทวนเพลงกัปตันน้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนเพลง ลูกแมวแมรี่กัน เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยครูหนุ่ยได้ฝึกให้เด็กๆร้องเพลงร้องโน้ตกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยว EP นี้เราจะมา เขียนโน้ตกัน แล้วก็จะมาฝึกดิวนิ้วกลางอากาศกันด้วยนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ ค่ะ เรามาทบทวนตำแหน่งตัวโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นกันนะคะ เด็กๆดูสัญลักษณ์เลยค่ะ สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่าพี่กุญแจซอนใช่ไหมลูก สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่าบรรทัด 5 เส้นนะคะ ต่อไปโน้ตตัวแรกนะคะ มีหนวด พี่อะไรมีหนวดนะ พี่โดมีหนวดนะคะ พี่โดเขียนแทนด้วยดอเด็ก แล้วก็มีเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษของเขาคือตัว C นั่นเองค่ะ ต่อไปพี่คนที่สองนะคะ คนที่สองอยู่ข้างๆโดขึ้นมา คือพี่เรเด็กดื้อนะคะ หัวติดอะไรลูก หัวติดเส้นที่1นั่นเองนะคะ พี่เรเด็กดื้อหัวติดเส้นที่1 เขียนด้วยดอตัวอะไรคะ รอเรือนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือ D dog สุนัขนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ โน้ตตัวที่3 พี่อะไรน่ารักนะ พี่มีน่า รักถูกไหมคะ พี่มีน่ารักนั่งทับเส้นที่ 1 นั่นเองค่ะ พี่มีน่ารักนั่งทับเส้นที่ 1 เขียนแทนด้วยมอม้านะคะ และชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือตัว E A ไข่นั่นเองนะคะ ติดต่อไปโน้ตตัวที่ 4 ของเรา โน้ตตัวที่ 4 ของเรานะคะ ถูกขังอยู่ในช่องที่ 1 มีชื่อว่าพี่อะไรถูกขังในช่องที่ 1 นะ พี่ฟ้าร้องไห้นั่นเองค่ะ พี่ฟ้าร้องไห้ถูกขังอยู่ในช่องที่ 1 เขียนแทนด้วย ฟอฟันนะคะ เป็นเพื่อนกับหรือว่ามีชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือตัว F ฟิตปานั่นเองค่ะ และโน้ตตัวสุดท้ายนะคะ พี่อะไรร้องเพลงนะคะ พี่ซอนร้องเพลงนะคะ ทับเส้นที่เท่าไหร่เอ่ยเขานั่งทับเส้นที่เท่าไหร่คะ เส้นที่ 2 นั่นเองค่ะ พี่ซอนร้องเพลงเขียนแทนด้วยซอโซ่นะคะ แล้วก็ มีชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือตัว G นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ คนแรกมีหนวดชื่อพี่โดมีหนวดนะคะ พี่โดมีหนวดอยู่ชั้นใต้ดินนะคะลูก เขียนแทนด้วยตัวโด และมีเพื่อนเป็นตัว C cat แมวนั่นเอง ต่อไปโน้ตตัวที่ 2 คือพี่เรเด็กดื้อหัวติดเส้นที่ 1 นะคะ เขียนด้วยรอเรือคู่กับ D dog สุนัขนั่นเองนะคะ พี่คนที่ 3 ชื่อพี่มีน่ารักนั่งทับเส้นที่ 1 นะคะ พี่มีนั่งทับเส้นที่ 1 เขียนแทนด้วยมอม้า คู่กับ E A ไข่นะคะ ต่อไป คนที่ 4 ชื่อพี่ฟ้าร้องไห้อยู่ในช่องที่ 1 ช่องเล็กๆนะคะ ช่องที่ 1 นะคะ เขียนแทนด้วยฟอฟันเป็นคู่กับ F ปิดปานะคะ และคนสุดท้ายชื่อพี่ซอนร้องเพลง พี่ซอนร้องเพลงนั่งทับเส้นที่ 2 นะลูกนะ เขียนแทนด้วยซอโซ่และเขียนคู่กับ G กันปืนนั่นเองค่ะ เราทบทวนตำแหน่งตัวโน้ตกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ฝึกเขียนโน้ตกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือแล้วก็พร้อมกับดินสอมาเขียนโน้ตตามครูหนุ่ยเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโน้ตเพลงลูกแมวแมรี่กันนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอแล้วก็เปิดหน้า9รอเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราได้ทบทวน ตำแหน่งตัวโน้ตต่างๆกันไปแล้ว เด็กๆพอกันจะจำได้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันเลยนะลูกนะ เด็กๆชี้ที่กุญแจซอนตัวที่ 1 บรรทัดที่ 1 ค่ะ ชี้ที่ห้องที่ 1 เลย โน้ตตัวแรก ทับเส้นที่ 1 นะคะ พี่อะไรน่ารักลูก พี่มีน่ารักนั่นเอง พี่โน้ตตัวแรกคือพี่มีมอม้านะคะ โน้ตตัวที่ 2 หัวติดเส้นนะคะ พี่อะไรเด็กดื นะ พี่เรเด็กดื้อนะคะและโน้ตตัวที่3พี่อะไรมีหนวดคะ พี่โดมีหนวดนั่นเองนะคะมีเขียนด้วยมอม้าลูกเรเขียนด้วยรอเรือโดเขียนด้วยดอเด็กนะคะมีเรโดนะคะได้ยังโน้ต3ตัวแรกเด็กๆเขียนตามหรือยังคะเขียนตามคุณครูไปเลยนะลูกนะต่อไปนะคะโน้ตตัวที่4หัวติดเส้นอีกแล้วเราคือโน้ตพี่อะไรคะพี่เรเด็กดื้อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะลูกนะห้องที่3ห้องที่2ค่ะขอโทษที่ห้องที่2พี่อะไรนั่งทับเส้นที่1เอ่ยพี่มีน่ารักเด็กๆเห็นไหมคะว่าเขามีแฝดทั้งหมด3คนเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนพี่มีมอม้าเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย3ตัวนะคะเด็กๆเขียนเสร็จหรือยังลูกมี เราทวนห้องที่1กับห้องที่2นะคะห้องที่1กับห้องที่2อ่านโน้ตว่ามีเรโดนะคะก็คือมอม้ารอเรือดอเด็กเรมีมีมีก็คือรอเรือแล้วก็มอม้า3ตัวครบหรือยังคะ ต่อไปเด็กๆชี้ที่ห้องที่3ห้องที่3นะคะหัวติดเส้นคือพี่อะไรเด็กดื้อเอ่ยพี่เรเด็กดื้อนั่นเองนะคะพี่เรเด็กดื้อหัวติดเส้นที่1เขายืนคู่กันทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยทั้งหมด3ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนเรรอเรือทั้งหมดกี่ตัวคะ3ตัวลงไปลูกเรเรเรรอเรือรอเรือรอเรือนะคะต่อไปห้องที่4ลูกห้องที่4ห้องที่4มีโน้ตทั้งหมด3ตัวเหมือนเดิมนะคะก็คือมีโน้ตตัวแรกโน้ตตัวแรกทับเส้นที่1คือพี่อะไรน่ารักพี่มีน่ารักนั่นเองค่ะต่อไปโน้ตตัวที่2กับโน้ตตัวที่3ทับเส้นที่2ลูกทับเส้นที่2คือพี่อะไรร้องเพลงคะพี่ซอนร้องเพลงนั่นเองพี่ซอนเราจะเขียนแทนด้วยตัวซอโซ่นะคะ มีซอนซอนมอม้าซอโซ่ซอโซ่ได้หรือยังเอ่ย ต่อไปบรรทัดที่2นะคะบรรทัดที่2มีเรโดเหมือนเดิมเลยค่ะห้องแรกของบรรทัดที่2มีเรโดมอม้ารอเรือแล้วก็ดอเด็กเหมือนเดิมเลยนะคะ เรียบร้อยหรือยังเอ่ย ต่อไปห้องโน้ตตัวที่4ก็คือเรนะคะเรรอเรือนะคะพี่เรเด็กดื้อนั่นเองแล้วก็โน้ตห้องที่2ของบรรทัดที่2นะคะนั่งทับเส้นที่1คือพี่มีน่ารัก3คนเราต้องเติมมอม้า3ตัวนะคะคือมีมีมี ได้หรือยังเอ่ยมีเรโดเรมีมีมีได้หรือยังคะ ต่อไปนะคะ ห้องที่3ลูกห้องที่3โน้ตตัวต่อไปคือ พี่อะไรหัวติดเส้นคะพี่เรเด็กดื้อถูกไหมลูก พี่เรเด็กดื้อยืนคู่กันทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย2ตัวนะคะเด็กดื้อมีอยู่2ตัวก็ต้องเติมรอเรือทั้งหมด2ตัวใต้ตัวโน้ตเหมือนกันนะคะคือเรเรนะคะต่อไป โน้ตตัวต่อไปคือทับเส้นที่1พี่อะไรน่ารักคะ พี่มีน่ารักพี่มีทับเส้น1เขียนด้วยมอมานั่นเองค่ะเรเรมีตัวถัดมาก็คือพี่อะไรเด็กดื้อนั่นเองพี่เรนะคะเรและโน้ตตัวสุดท้ายเลยที่โน้ตตัวนี้มีลักษณะต่างไปจากโน้ตตัวอื่นนะคะมีหัวขาวๆแล้วก็มีจุดดำๆเล็กๆอยู่ข้างๆเขาเห็นไหมลูกเราจะเรียกโน้ตลักษณะแบบนี้ว่าโน้ตตัวขาวปะจุดนะคะโน้ตตัวขาวปะจุดมีค่า3จังหวะ และโน้ตตัวนี้มีหนวดด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นพี่โด พี่โดแล้วก็มีค่า3จังหวะถูกไหมลูกวิธีการเขียนโน้ตห้องนี้คือเขียนดอเด็กแล้วก็เพิ่มเลข2และเลข3เพิ่มค่าของเขาด้วยนั่นเอง เด็กๆดูตามครูหนุ่ยเลยนะคะแล้วก็นักเรียนเขียนให้เหมือนคุณครูเลยนะลูกเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปฝึกร้องโน้ตแล้วก็ร้องเพลงกันนะคะวันนี้เราได้ไปฝึกเขียนโน้ตเพลงลูกแมวแมรี่กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องโน้ตฝึกตบมือแล้วก็ดิวนิ้วกลางอากาศกันนะคะโน้ตเพลงลูกแมวแมรี่ร้องว่าไงบ้างลูกร้องว่ามีเรโดเรมีมีมีนะคะเด็กๆร้องตามครูหน่อยนะฟังก่อนนะคะมีเร โด เรมีมี มีหนูร้อง ฟังค่ะเร เร เรร้องตามค่ะ ฟังลูกมีโซนโซนร้องตาม ฟังค่ะบรรทัดที่2นะคะมีเรโด เรมี มี มีร้องตาม ฟังลูกเร เรมีเร โดหนูร้อง3 4เร เร มีเร โด นะคะเมื่อกี้เราได้ลองแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆชูมือขวาขึ้นมาเราจะลองดิวนิ้วกลางอากาศกันนะคะว่าเพลงลูกแมวแมรี่ใช้นิ้วอะไรบ้าง ลูกแมวแมรี่ทบทวนนิ้วก่อนนะคะนิ้วโป้งโด นะคะนิ้วชี้เร นิ้วกลางมีนิ้วนางฟาและนิ้วก้อยซอนนั่นเองค่ะมีเรโดใช้นิ้วกลางก่อนนะคะนิ้วกลางมี มีนิ้วชี้เรเรนิ้วโป้งโด โด มีเรโดเรมีมีมีนะคะมี เร โดแล้วก็นิ้วชี้ เรนิ้วกลาง มี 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 พอได้ไหมเอ่ย อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 มี เร โด เร มี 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 ห้องที่3ค่ะ ห้องที่3ร้องว่า เร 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 ใช้นิ้วชี้3ครั้งลูก เร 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 ได้ไหมเอ่ย อีกรอบนึงนะคะ เร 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 ต่อไปมีซอนซอนค่ะ มีนิ้วกลาง แล้วก็ซอนนิ้วก้อย มีซอนซอนนะคะ 1 2 3 มีซอนซอน ได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบลูก มีซอนซอน เราจะมาลองเล่นบรรทัดที่1พร้อมกันนะคะ พร้อมกันนะ 1 2 3 มีเร โด เร มี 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 นิ้วชี้เรค่ะ เร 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 มีซอนซอนนิ้วกลาง มีนิ้วก้อยซอนซอน พอได้ไหมเอ่ย ต่อไปบรรทัดที่2นะคะ บรรทัดที่2เราร้องว่ามีเรโดเรมีมีมี เล่นใช้นิ้วเหมือนเดิมเลยค่ะ พร้อมกันนะคะ 1 2 3 มีนิ้วกลาง มีเร โด เร มี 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 ห้องที่3กับห้องที่4ของบรรทัดที่2นะคะ ร้องว่าเร เร มี เร โด โด 2 3 ด้วยนะคะ เพราะว่าโน้ตตัวสุดท้ายเป็นโน้ตตัวขาว แล้วก็มีค่าเป็นโน้ตตัวขาวประจุด มีค่า3จังหวะนั่นเองค่ะ เวลาเรากดโด 2 เราต้องร้องค่าจังหวะไปด้วยตอบไปด้วยอีกว่า 2 3 ด้วยนะคะ เร เร มี เร โด นะคะ 1 2 3 เร เร มีนิ้วกลาง มีนิ้วชี้ เร นิ้วโป้ง โด 2 3 อีกรอบนึงค่ะ บรรทัดที่2นะ 1 2 3 มี เร โด เร มี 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 เร เร มี เร โด เร เร นิ้วกลาง มี เร โด 2 3 เราได้ ฝึกดิวนิ้วไปตั้งแต่ห้องบรรทัดที่1กับบรรทัดที่2ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้องพร้อมเพลงเลย เพลงของเราจะมีทั้งหมด2รอบ รอบแรกเด็กๆร้องเพลง แล้วก็ตบมือร้องโน้ต รอบที่2เด็กๆร้องเพลง แล้วก็ชูมือกลางอากาศ ดิวนิ้วกลางอากาศพร้อมร้องโน้ต โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงนี้พร้อมกับเพลงกันเลยนะคะ เตรียมตัวเลยลูก เด็กๆร้องเพลงก่อนนะคะ เตรียมตัวลูก พร้อมกัน 3 4
เจ้าลูกแมวตัวน้อยมีชื่อว่าแมรี่
ชอบเล่นดนตรี
ชอบเล่นดนตรีชอบฟังเสียงเพลง
ชอบฟัง เอาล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 ามาสิมาบรรเลงเล่นดนตรี
เล่นดนตรีเพลงตามลูกแมวแม
เตรียมตัวตั้งมือขึ้นมาร้องโน้ตด้วยนะคะ
รี่
เริ่มมีเรโดเรมีมีมี เรเรเร มีโซโซ มีเรโดเรมีมีมี เรเรมีเรโด 2 3 หยุด อีกรอบนึงนะคะ ร้องนี้ก่อนนะลูกพร้อมกัน ไปเจ้าลูกแมวเจ้าลูกแมวตัวน้อยมีชื่อว่าแมรี่
เจ้าลูกแมวตัวน้อย
ชอบเล่นดนตรี
ชอบเล่นดนตรีชอบฟัง
ชอบฟัง เสียงเพลงลั่นลั่นลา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 มาสิมาบรรเลงเล่นดนตรี
เล่นดนตรี
เด็กๆชูมือขึ้นมา มือขวานะคะ นิ้วกลางก่อนลูกป้าย มีเรโดเรมีมี นิ้วชี้ มีมีโซโซบรรทัดที่2นิ้วชี้ เรเรมีเรโด 2 3 ยก เก่งมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงลูกแมวแมรี่ของเรานะคะ ฝากเด็กๆทบทวนการตบมือการร้องโน้ตการบิวนิ้วกลางอากาศด้วยนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยครูอุ๋ยจะมาฝึกให้เด็กๆลองเล่นบนคีย์บอร์ดแล้วก็แอปพลิเคชัน Perfect Piano ดูว่าเพลงนี้เราเล่นกันยังไงนะคะสำหรับ EP นี้เราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ